สวัสดีครับคุณครูสวัสดีคุณทุกท่านนะครับเข้ามาสู่ในเรื่องของที่5นะครับคือการบริหาร จัดการชั้นเรียนนะครับโดยในเรื่องนี้นะครับการบริหารจัดการชั้นเรียนก็ชอบออกข้อสอบนะครับส่วนใหญ่จะเป็นออกข้อสอบในเรื่องของอะไรครับหลักการอะไรครับการบริหารจัดการชั้นเรียนเพื่ออะไรนะครับวันนี้แล้วก็เรื่องของบรรยากาศในชั้นเรียนก็ชอบออกข้อสอบนะครับวันนี้มีเรื่องบรรยากาศกับเรื่องการจัดการชั้นเรียนนะครับที่ออกข้อสอบบ่อยๆนะครับนี้มีบรรยากาศทางจิตวิทยาบรรยากาศทางกายภาพนะครับบรรยากาศทางจิตวิทยาเนาะตัวนี้ ถ้าครูมีลักษณะแบบนั้นแบบนี้นักเรียนจะเป็นอย่างไรนะครับวันนี้เรื่องนี้จะออกข้อสอบแค่ประเด็นเท่านี้เท่านั้นนะครับมาดูซิอันดับแรกการบริหารจัดการชั้นเรียนนะครับก็จัดสภาพแวดล้อมภายในแล้วก็ภายนอกห้องเรียนนะครับเพื่อสนับสนุนให้เด็กเกิดการเรียนรู้อย่างมีความสุขนะครับ ความสำคัญของการ จัดบรรยากาศชั้นเรียนเป็นไงครับนี้เพื่อให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ตามจุดประสงค์นะครับถ้าเป็นความสำคัญแล้วก็คือเพื่อให้นักเรียนมีเป้าหมายครับเกิดการรู้ตามจุดประสงค์การเรียนการสอนบรรลุจุด หมายเป้าหมายนะครับตรงนี้ของการศึกษานะครับองค์ประกอบของการบริหารจัดการในห้องเรียนนะครับองค์ประกอบมีอยู่3ส่วนนะครับตรงนี้ก็เลยส่วนแรกนะครับสำหรับองค์ประกอบในการจัดการชั้นเรียนมีอยู่3ส่วน มาดูส่วนที่1ก็คือส่วนของอะไรครับองค์ประกอบทางกายภาพนะครับตรงนี้ องค์ประกอบทางกายภาพนั้น เป็นยังไงก็คือสภาพแวดล้อมในห้องเรียนของเรานะครับสภาพแวดล้อมการเรียนการสอนของครูนะครับตรงนี้โดยนักเรียนและครูส่วนใหญ่ก็คือสภาพแวดล้อมรอบๆนะครับห้องเรียนนั่นเองเรียกว่า องค์ประกอบทางกายภาพนะครับรวมทั้งกิจกรรมการใช้สื่อวัสดุอุปกรณ์ต่างๆในห้องเรียนนะครับต่อมาคือองค์ประกอบทางสังคมก็คือสิ่งแวดล้อมที่เกิดจากที่ครูและนักเรียนนะครับร่วม อยู่ร่วมในบริเวณเดียวกันในรูปแบบใดอาจก่อให้เกิดอะไรครับส่วนร่วมต่างๆทางสังคมนะครับที่มีความแตกต่างกันนี่คือองค์ประกอบทางสังคมแต่ถ้าเป็นด้านการศึกษาล่ะองค์ประกอบทางการศึกษาก็จะเป็นเนื้อหาหลักสูตรที่ครูป้อนให้กับผู้เรียนนะครับตรงนี้ผลการตัดสินใจที่ครูเลือกความรู้ต่างๆที่จำเป็นและเหมาะสมให้กับผู้เรียนในระดับวัยและช่วงอายุตามขั้นตอนของการเรียน รู้ของนักเรียนนั่นเองนะครับต่อมามาดูบรรยากาศในห้องเรียนนะครับอันนี้คือออกข้อสอบ ประเภทของการจัดบรรยากาศในชั้นเรียนออกข้อสอบนะครับออกทุกปีออกทุกปีครับจำไว้แล้วจำผมไว้เลยนะครับออกทุกปี ออกทุกปีไม่มีปีไหนไม่ออกนะครับนี้ ตัวแรกคือบรรยากาศทางกายภาพนะครับนี้หมายถึงการจัดสภาพแวดล้อมนะครับครูหมายถึงการจัดสภาพแวดล้อมภายในห้องเรียนให้เป็นระเบียบเช่นการจัดโต๊ะเรียนนะครับนี้ของผู้เรียนจัดแบบไหนเท่านี้จัดแบบธรรมดาหรือจัดแบบนวัตกรรมนะครับถ้าแบบธรรมดาก็นั่งกันเรียง เป็นแถวเป็นแถวลงไปนะครับถ้าเป็นการจัดแบบนวัตกรรมนะครับเป็นรูปตัว T เป็นรูปตัว U เป็นรูปวงกลมนะครับเพื่อให้ผู้เรียนปฏิสัมพันธ์นะครับนี้ปฏิสัมพันธ์ซึ่งกันและกันระหว่างกลุ่มมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับนี้นี่คือการจัดห้องเรียนแบบอะไรครับแบบนวัตกรรมนะครับเช่นการจัดโต๊ะครูต้องเป็นยังไงนะครับบรรยากาศทางกายภาพโต๊ะครูควรอยู่ข้างหลังหรือข้างหน้านะครับตามงานวิจัยของเราก็คือโต๊ะครูควรจะอยู่ด้านหลังนะครับเพื่อมองเห็นผู้เรียนในทุกรอบด้านนะครับตรงนี้เราผู้เรียนกับกระดานควรห่างกันกี่เมตรครับ3 เมตรระยะห่างของกระดาน มุมเท่าไหร่ครับ45 องศานะครับนี้เหมือนแบบนี้คือเรียกว่าอะไรครับบรรยากาศทางกายภาพนั่นเองนะครับพวกสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆในห้องเรียนก็เป็นจัดเป็นบรรยากาศทางกายภาพ ต่อมามาดูบรรยากาศทางจิตวิทยาเป็นยังไงครับนี้บรรยากาศทางจิตวิทยาก็จะเป็นจิตใจนะครับมีด้านจิตใจด้านความรู้สึกที่ทำให้เขาสบายใจนั่นเองนะครับให้ผู้เรียนสบายใจมีความอบอุ่นมีความเป็นกันเองนะครับครูต้องไม่ คิ้วขมวดเวลาสอนนะครับครูต้องยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับคอยพูดกับนักเรียนนะครับนี่มีความสัมพันธ์ปฏิสัมพันธ์ต่อกันนะครับตรงนี้ทำให้ผู้เรียนนะครับกล้าที่จะแสดงออกกล้าที่จะตอบโต้กับเรานะครับอันนี้เป็นบรรยากาศของเรื่องของจิตวิทยานะครับดังนั้นบรรยากาศ2อย่างนี้คุณครูจำไว้เลยนะครับเพราะว่ามันออกข้อสอบนะครับตรงนี้ มาดูอันดับแรกบรรยากาศทางกายภาพที่ผมพูดไปนะครับตรงนี้เช่นการจัดโต๊ะเรียนเก้าอี้เรียนนะครับตรงนี้มีรูปแบบที่ไม่จำเจเนาะการจัดนะครับตรงนี้เช่นการจัดแบบนวัตกรรมเป็นรูปตัวทีรูปตัวยูรูปครึ่งวงกลมนะครับตรงนี้การจัดโต๊ะเรียนบ่อยๆก็ทำให้ผู้เรียนนะครับตื่นเต้นนะครับตรงนี้ผู้เรียนตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลาเวลาจัดโต๊ะเรียนเนาะตรงนี้การเปลี่ยนกลุ่มบ้างเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนสไตล์เดิมนะครับเพื่อให้การเรียนรู้มันไม่จำเจนะครับไม่ใช่เข้ามาแล้วมานั่งปลื้มเต็มห้องเรียนแบบนี้บรรยากาศก็จะอึมครึมนะครับคุณครู แล้วก็ออกข้อสอบบ่อยๆก็คือนักเรียนอยู่ห่างจากกระดานพอสมควรไม่น้อยกว่า3 เมตรนั่นเองนะครับก็คือเรากับกระดานต้องไม่เกินนี้เช่นว่าใครโรงเรียนไหนที่มันใช้ชอล์กน้องนี้ฝุ่นมันก็จะเข้าไงเห็นผลก็ประมาณตัวนี้แหละ ก็คือมุมถ้าเป็น3 เมตรมันจะได้เป็นมุม45 องศาพอดีนะครับ ส่วนการจัดโต๊ะครูก็จะเป็นการจัดนะครับจัดไว้ด้านหลังนะครับเพื่อให้นักเรียนเพื่อให้มองเห็นนักเรียนได้อย่างทั่วถึงมันเป็นงานวิจัยนะครับครูตัวนี้เวลาตอบคุณครูไม่ต้องตอบตามใจฉันตอบตามสิ่งตาม paper นะครับตรงนี้ตาม paper แล้วคุณครูจะถูกหมดนะครับ ต่อไปนะครับให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับตรงนี้ การจัดโต๊ะต้องมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยบ่เป็นว่าหกสะย้ายซาสร้างนะครับนี้ก็ไม่ใช่นะครับตรงนี้โต๊ะครูต้องไม่รกเนาะห้องก็เหมือนกันนะครับช่วยทำความสะอาดนะครับตรงนี้ต้องช่วยกันดูแลทำความสะอาดนะครับ การจัดป้ายนิเทศนะครับการจัดป้ายนิเทศก็เคยออกข้อสอบเช่นเดียวกันนะครับป้ายนิเทศการจัดป้ายนิเทศก็เป็น ส่วนที่ทำให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ได้นะครับตรงนี้ใช้ในการทบทวนหรือกิจกรรมเสริมต่างๆนะครับ การติดผลงานนะครับก็เช่นเดียวกันนะครับวันนี้เพื่อแสดงพัฒนาการความก้าวหน้าของนักเรียนนะครับเด็กบางคนเขาจะชอบนะเวลาติดผลงานของเขาว่าผลงานเขาเป็นยังไงการวาดรูปในวันนี้เป็นยังไงนะครับตรงนี้ ก็จะเป็นการทำให้เด็กมีความกระตือรือร้นนะครับ ก็เป็นการจัดสภาพห้องเรียนต้องให้ถูกสุขลักษณะนะครับวันนี้คุณครูมีอากาศถ่ายเทที่สะดวกและมีประตูทางเข้าที่อะไรครับที่สะดวกเช่นเดียวกันนะครับไม่ใช่บรรยากาศในห้องอึมครึมแบบนี้นะครับการเรียนการสอนก็จะลำบากมากยิ่งขึ้นนะครับ มีแสงสว่างที่พอเหมาะนะครับแสงสว่างในที่นี้ต้องพอเหมาะด้วยนะครับคุณครูไม่ใช่ว่าห้องเรียนไม่เปิดไฟนะครับต้องเปิดไฟด้วยนะครับเพื่อช่วยให้ผู้เรียนอ่านหนังสือได้อย่างชัดเจนนะครับตรงนี้ปราศจากสิ่งรบกวนเช่นกลิ่นควันฝุ่นพวกนี้นะครับก็ไม่ควรที่จะการเผาขยะก็เช่นเดียวกันไม่ควรที่จะเผาในบริเวณของโรงเรียนนะครับเพราะว่ามันจะรบกวนผู้เรียนได้นะครับตรงนี้ ที่สำคัญก็คือสะอาดนะครับที่สำคัญที่ออกข้อสอบเช่นเดียวกันก็คือการจัดมุมในห้องเรียนนะครับตรงนี้ การจัดมุมในห้องเรียนก็จะมีมุมหนังสือมุมเสริมความรู้ประสบการณ์นะครับมุมแสดงผลงานนักเรียนนะครับ นะมุมหนังสือมุมเสริมความรู้ประสบการณ์มุมแสดงผลงานนักเรียนนะครับต่อมาก็จะเป็นตู้ สื่อเก็บสื่อการเรียนก็เช่นเดียวกันนะครับนี้ในตู้ก็อาจจะมีอะไรครับมีหนังสือมีนั่นมีนี่เพื่อให้เด็กเข้าอะไรครับเข้าไปเปิดดูเข้ามาอ่านเวลาว่างนั่นเองนะครับ ต่อมาบรรยากาศทางจิตวิทยาเป็นยังไงนะครับก็จะเป็นด้านจิตใจขึ้นอยู่กับครูเป็นสำคัญนะครับครูต้องแสดงอะไรครับการให้กำลังใจกับเด็กเช่นคนนี้ตอบได้ต้องมีอะไรครับต้องมีการปรบมือชื่นชมนะครับนี้ถ้าใครที่ตอบไม่ได้ก็เป็นครับ คอยพูดให้กำลังใจนะครับว่าครั้งหน้าก็ค่อยปรับตัวอย่างนี้ก็แบบพูดไม่ควรที่จะเป็นแบบ โชว์คนนั้นคนนี้เด่นจนเกินไปนะครับเพราะจะทำให้อีกฝ่ายนั้นด้อยนะครับวันนี้ดังนั้นเรื่องการบริหารจัดการในชั้นเรียนเรื่องจิตวิทยาก็เป็นสำคัญนะครับมีผลต่อตัวเด็กมากเลยนะครับตัวนี้ เท่าที่ผมเคยสอนมานะครับบรรยากาศทางจิตวิทยาคือมีผลต่อเด็กมาก มากจริงๆนะครับต่อมาบรรยากาศทางปัจจัยในการจัดบรรยากาศทางจิตวิทยาของครูมีอะไรครับมีบุคลิกภาพนะครับในการเรียนการสอนครูต้องมีบุคลิกที่น่านะครับน่านับถือครับวันนี้ต้องแต่งตัวดูดีหน่อยนะครับวันนี้ ก็มีนะพฤติกรรมการสอนก็เช่นเดียวกันนะครับไม่ใช่มาปั๊บจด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 หน้านั้นหน้านี้นะครับเด็กเขาก็ไม่ค่อยชอบนะครับในรูปแบบนี้ แล้วก็เทคนิคการปกครองชั้นเรียนก็เช่นเดียวกันนะครับครูใช้หลักอะไรในการปกครองชั้นเรียนนะครับตรงนี้ใช้หลักการใดนะครับ ไม่ใช่ว่าตามใจฉันนะครับตรงนี้ไม่ใช่ว่าพึงพอใจคนไหนนะครับฉันก็จะให้คนนั้นได้คะแนนได้เกรด4นะครับไม่ใช่นะครับครูต้องมีหลักการเทคนิคในการปกครองชั้นเรียนแล้วก็มีปฏิสัมพันธ์ในห้องเรียนเช่นเดียวกันนะครับต้องมี3หลักนี้เนาะตัวนี้4หลักตัวนี้ ต่อมาบรรยากาศที่พึงปรารถนาในชั้นเรียนก็จะมีบรรยากาศทั้งหมด6อย่างที่ออกข้อสอบแบบตลอดเวลานะครับ ออกข้อสอบแบบบ่อยๆนะครับวันนี้ก็คือบรรยากาศที่ท้าทายนะครับบรรยากาศอย่างอิสระบรรยากาศการยอมรับนับถือบรรยากาศอบอุ่นบรรยากาศแห่งการควบคุมแล้วก็บรรยากาศแห่งความสำเร็จนะครับโจทย์ก็จะถามนะครับวันนี้ เช่นบรรยากาศท้าทายเป็นอย่างไรนะครับสวนดุสิตน่ะชอบถามกันเรื่องนี้นะครับ ทีมของสวนดุสิตแต่ชอบออกข้อสอบคือยกสถานการณ์มานะครับนี้แล้วเอาพวกนี้เข้าไปใส่เอา ประเด็นพวกนี้เข้าไปใส่ประเด็นคำถามแบบนี้เข้าไปใส่เช่นมีการท้าทายเป็นไงครับครูกระตุ้นให้กำลังใจนักเรียนนะครับนี้ keyword ของมันก็คือครูกระตุ้นนะครับนี้ครูต้องกระตุ้นเพื่อให้ผู้เรียนประสบความสำเร็จนะครับเป็นบรรยากาศแบบท้าทายนะครับนักเรียนจะเกิดความเชื่อมั่นความพยายามในการทำงานให้สำเร็จนะครับถ้าเป็นบรรยากาศแบบอิสระและ freedom ล่ะเป็นแบบไหนทีนี้เป็นบรรยากาศที่ให้นักเรียนมีโอกาสได้คิดได้ตัดสินใจนะครับวันนี้ รวมถึงโอกาสที่จะทำผิดโดยปราศจากความกลัวและความกังวลนั่นเองนะครับถ้าเป็นแบบอิสระคือเด็กเขาจะความคิดของเขาก็คือเราไม่ต้องไปจำกัดกรอบความคิดของนักเรียนนะครับอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศแบบอิสระถ้าเป็นบรรยากาศแบบยอมรับนับถือล่ะตัวนี้ก็จะเป็นไงครับรู้สึกว่านักเรียนเป็นบุคคลสำคัญมีคุณค่านะครับนี้และสามารถเรียนได้นะครับจะส่งผลให้เกิดความมั่นใจและเกิดความยอมรับนับถือนะครับในตนเองนะครับต่อมาบรรยากาศแบบอบอุ่นนะครับตรงนี้ ถ้าเป็นบรรยากาศอบอุ่นก็จะเป็นบรรยากาศด้านจิตใจนั่นเองนะครับตรงนี้ส่งผลให้ผู้เรียนประสบความสำเร็จนะครับตรงนี้การที่ครูเข้าใจ นักเรียนเป็นมิตรยอมรับนับถือนะครับจะทำให้นักเรียนรู้สึกอุ่นใจสบายใจนั่นเองนะครับเป็นบรรยากาศแห่งการอบอุ่นนะครับต่อมาบรรยากาศแห่งความควบคุม ก็จะมีบางครั้งที่คุณครูต้องใช้บรรยากาศแห่งการควบคุมนะครับเช่นถ้าแบบบอกไม่ฟังดื้อมากเนี่ยบางวันเด็กก็จะดื้อบางวันเด็กก็จะไม่ดื้อเนาะทีเนี้ยก็ต้องใช้บรรยากาศแห่งการควบคุมเพื่อให้ผู้เรียนนะครับมีระเบียบวินัยนะครับตรงนี้ในห้องเรียนเนาะไม่ใช่ว่าใช้ไม่ได้นะครับใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ไม่ใช่ว่าการควบคุมไม่ให้อิสระนะคือครูต้องใช้เทคนิคในการบริหารจัดการชั้นเรียนก็คือเพื่อให้ผู้เรียนมีระเบียบวินัยในห้องเรียนไม่ใช่ว่าแบบฉันจะเดินไปนั่นไปนี่ก็ได้นะครับอันนี้ก็ไม่ใช่เนาะบาจัดการเรียนการสอนนะครับ ต่อมาบรรยากาศแห่งความสำเร็จก็คือบรรยากาศที่ให้ผู้เรียนเกิดความรู้สึกประสบความสำเร็จในงานที่ทำซึ่งส่งผลต่อผู้เรียนได้ดีขึ้นผู้สอนจึงพูดถึงสิ่งที่ผู้เรียนประสบความสำเร็จให้มากๆนะครับจะไม่พูดถึงเรื่องความล้มเหลวนะครับนี้เช่นคนนี้ประสบความสำเร็จคนนั้นประสบความสำเร็จยกตัวอย่างบุคคลสำคัญต่างๆมาพูดให้เด็กมีกำลังใจนะครับมีการกระตุ้นครับนี้เรียกว่าบรรยากาศแห่งความสำเร็จ การจัดชั้นเรียนที่บอกไปที่ผมเคยบอกไปก็จะมีอยู่2อย่างนะครับวันนี้ก็คืออะไรครับคุณครูก็คือการจัดชั้นเรียนแบบธรรมดากับแบบนวัตกรรมถ้าแบบธรรมดาก็คือแบบยึดครูเป็นศูนย์กลางครูอยู่ตรงกลางปึ้งปามัดโต๊ะเรียงกันแบบนี้ก็นี่คือบรรยากาศแบบ ครูเป็นศูนย์กลางนะครับตรงนี้ โต๊ะครูก็จะอยู่ด้านหน้านักเรียนก็จะเรียนกันไปนะครับ มองแค่กระดานกับครู ถ้าเป็นบรรยากาศแห่งนวัตกรรมล่ะ ก็จะเป็นเอื้อต่อการจัดกิจกรรมต่างๆนะครับตรงนี้เช่น การมีปฏิสัมพันธ์การจัดกิจกรรมงานกลุ่มต่างๆนะครับตรงนี้โต๊ะเป็นวงกลมโต๊ะเป็นรูปตัวยูนะครับนี้ เช่นการเรียนรู้แบบ 4 b นะครับนี้ 4 b ก็คือการเรียนรู้แบบสมองนะครับตรงนี้แบบ Storyline แบบโครงงานเป็นต้นนะครับ เป็นการจัดชั้นเรียนแบบนวัตกรรมนะครับ ครูเป็นผู้ให้คำปรึกษากับนักเรียนนะครับ จัดรูปแบบกิจกรรมต่างๆนะครับ ต้องจัดเป็นแบบนวัตกรรมเนาะนักเรียนถึงจะพัฒนาได้ดีนะครับ ถ้าเป็นหลักการจัดกิจกรรมชั้นเรียนนะครับตรงนี้ก็คือออกข้อสอบเช่นเดียวกันนะครับตรงนี้จัดชั้นเรียนให้ยืดหยุ่นได้ตามความเหมาะสม จัดชั้นเรียนเพื่อเสริมสร้างความรู้ทุกๆด้านนะครับตรงนี้จัดเพื่อสภาพแวดล้อมนะครับ ตรงนี้จัดเพื่อความเป็นระเบียบจัดเพื่อความเป็นประชาธิปไตยนะครับ เสริมสร้างประชาธิปไตยเนาะตรงนี้ ลักษณะของชั้นเรียนที่ดีนะครับ อันนี้ก็เคยออกข้อสอบก็ออกบ่อย เห็นไหมเอกสารที่ผมเอามาเนี่ยก็คือแบบเรียบเรียงมาให้ทุกคนแล้วนะครับตรงนี้ ลักษณะของชั้นเรียนที่ดีนะครับ มีสีสันที่สวยงาม จัดโต๊ะหรือเก้าอี้เพื่อต่อการเรียนการสอนนะครับ ให้นักเรียนเรียนอย่างมีความสุข จัดประโยชน์ให้ชั้นเรียนมีคุณค่านะครับ เทคนิคการปกครองชั้นเรียนของครูครูต้องยึดหลักอะไรครับ หลักประชาธิปไตยนะครับ นี้ไม่ใช่โน้มน้าวโอนเอียงไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับ ครูต้องยึดหลักประชาธิปไตยนะครับ มีความยุติธรรมนะครับ หลักของพรหมวิหารสี่ครูต้องมีนะครับ ข้อนี้นะครับตรงนี้ เมตตานะครับตรงนี้ เมตตา กรุณา มุทิตา แล้วก็อุเบกขานะครับนี้คือครูต้องมีนะครับ หลักไตรครูต้องมีหลักของพรหมวิหารสี่แล้วก็หลักความใกล้ชิดนะครับ อันนี้คือสี่หลักที่ครูต้องมี แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วก็บุคลิกภาพที่สามารถนะครับนี้มีความสามารถในการจัดกิจกรรม ก็มีครูหลายประเภทนะครับเช่นครูประเภทที่หนึ่งถ้าครูแสดงความเป็นมิตรนักเรียนจะอบอุ่น อันนี้นะออกข้อสอบปีอะไรครับ ใครจำได้ปี61นะครับนี้ออกข้อสอบในปี61โสริสิทธิ์ออกแต่มันก็ถามไม่ยากหรอก ก็คืออ่านไปแล้วตอบได้เลยในเรื่องนี้ ครูยิ้มแย้มนักเรียนจะสดใสครูอารมณ์ขันนักเรียนจะเรียนสนุกแบบนี้ก็คือ ก็ครูประเภทที่สองล่ะครูประเภทที่หนึ่งก็คือแบบ ที่หนึ่งคือดีๆแล้วแหละเนี่ย นี่ครูประเภทที่1ก็จะประมาณนี้ดีๆหน่อยนะครับนี่ถ้าเป็นครูประเภทที่2ล่ะครูเข้มงวดนักเรียนจะหงุดหงิดนะครับครูหน้า นิ้วคิ้วขมวดนะครับนี้นักเรียนก็จะเครียดนะครับนี้ครูฉุนเฉียวนักเรียนก็จะอึดอัดนะครับครูเป็นครูประเภทที่เท่าไหร่อ่ะประเภทที่2ก็จะดูเข้มๆหน่อยประเภทแรกก็จะเป็นประเภทแบบประชาธิปไตยครับตรงนี้ประเภทที่3นั่นเป็นครูแบบท้อถอยนักเรียนก็จะท้อแท้นะครับตรงนี้ ครูเฉยเมยนักเรียนก็จะเฉยชานะครับครูไม่ตั้งใจสอนแม่อะไรเลยนักเรียนก็จะเบื่อหน่ายแล้วก็จะไม่อยากเรียนนะครับนี้ครูเชื่องช้านักเรียนก็เหงาหงอยแบบนี้นะครับ ดังนั้นการบริหารจัดการชั้นเรียนแบบคละชั้นล่ะ หมายความว่าอย่างไรก็เป็นการนำนักเรียนกลุ่มต่างๆความสามารถความรู้พร้อมกันในห้องเดียวกันนะครับมีครูคนเดียวในการจัดกิจกรรมนะครับนี่คือการจัดชั้นเรียนแบบคละชั้น สำหรับหลักการจัดชั้นเรียนแบบคละชั้นครูต้องคำนึงถึงอะไรครับพัฒนาการหรือความสามารถของเด็กนะครับตรงนี้ระดับการเรียนความสนใจความพึงพอใจในกลุ่มเพื่อนภาษาถิ่นนะครับที่เด็กใช้ในชีวิตประจำวันนะครับตัวนี้สำคัญเลยนะครับนี้การจัดชั้นเรียนแบบคละชั้นครูต้องคำนึงถึงเรื่องนี้ด้วยนะครับปริมาณเด็กในห้องเรียนต้องครู1คนไม่เกิน20คนนะครับแต่สพฐตอนนี้ก็จะเป็นห้องเรียนเท่าไหร่นะปีนี้เขาให้จัด40คนนะครับต่อ1ห้องเรียนนะครับ ถ้าเป็นการไปเที่ยวล่ะตามหลักกฎหมายก็เป็นครู1ต่อนักเรียน30นะครับนี้ก็จะเป็นเรื่องของกฎหมายเนาะเรื่องของถ้าใครจำได้นะครับต่อมาบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้แบบคละชั้นก็เป็นบรรยากาศแวดล้อมในห้องเรียนให้คำนึงถึงหลักลักษณะกิจกรรมการเรียนรู้ที่เป็นกลุ่มใหญ่กลุ่มย่อยแล้วก็รายบุคคลนะครับความสงบการทำงาน นะครับตรงนี้ ก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วนะครับสำหรับการจัดตารางเรียนทุกคนสงสัยไหมว่าทำไมเขาถึงจัดแบบ การจัดตารางเรียนนะครับก็จัดตามสอดคล้องกับหลักสูตรโครงสร้างนะครับมีของสถานศึกษาก็จะเป็นตามปกติแล้วก็คือช่วงเช้า ก็คือเน้นนะครับภาษากับคณิตศาสตร์ในช่วงเช้านะครับนี่จะเป็นคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ด้วยนะครับช่วงบ่ายก็จะเป็นการบูรณาการเช่นวิชาศิลปะวิชาดนตรีพวกนี้นะครับก็จะถูกจัดในช่วงบ่ายนะครับช่วงเช้าก็จะเป็นการเรียนเช่นคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ ภาษาไทยแบบนี้นะครับจะเรียนในช่วงเช้าเนาะช่วงบ่ายก็จะเป็นการรีแลกซ์บูรณาการนิดนึงนะครับ